เจ็บแล้วจำเป็นคน แต่เจ็บแล้วทนเป็นอะไรดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นอีกแล้วนะครับ หลายต่อหลายคนคุณอาจจะเคยได้ยินสำนวนที่เขาใช้คำว่าเจ็บแล้วจำเป็นคนนะครับ เจ็บแล้วทนเป็นอะไรบางอย่างกันนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าในการลงทุนเนี่ยสำนวนนี้มันก็สามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะคุณอย่าลืมนะว่าสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลย คือวันนี้เนี่ยในการลงทุนเนี่ยคุณสามารถที่จะผิดพลาดได้นะครับ แต่ทุกความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องตอบตัวคุณเองให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากมัน เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลย แล้วคุณก็ปล่อยให้พอร์ตการลงทุนของคุณหรือหุ้นของคุณเนี่ยมันทนเจ็บตัวอยู่อย่างนั้น นั่นมันก็จะเข้ากับสำนวนที่เราพูดถึงนะครับว่าเจ็บแล้วจำกลายเป็นคนนะครับ แต่เจ็บแล้วทนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม และแน่นอนครับ ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ผมก็อยากให้คุณนะครับลองค่อยๆคิดตามดูนะครับว่าในชีวิตการลงทุนของคุณ คุณเกิดความผิดพลาดไปแล้วกันกี่ครั้ง เพราะมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับที่การลงทุนหรือว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะผิดพลาดไม่ได้ เราสามารถผิดพลาดกันได้นะ แต่ก่อนที่ผมจะไปลงรายละเอียดหรือให้คุณดูบางสิ่งบางอย่างที่เป็นแนวทางในการแก้ไขนะครับ ในการช่วยให้คุณนะครับสามารถไม่ต้องเจ็บไม่ต้องจำแล้วก็ไม่ต้องทนเช่นเดียวกัน ก่อนที่ไปดูรายละเอียดตรงนั้นกันนะครับ ผมอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะครับ ผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับ และถ้าคุณนะครับคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ไม่อยากจะพลาดในการติดตามคอนเทนต์ดีๆในช่อง Ball Happiness Investor นะครับ คุณสามารถกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าในช่อง Ball Happiness Investor เนี่ยต้องบอกว่าตัวของผมเองเนี่ยผมเรียกตัวเองว่าเป็นนักลงทุนอิสระนะครับที่ผมลงทุนในตลาดหุ้น ลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยเน้นไปที่ Bitcoin ลงทุนในตลาดทองคำด้วยหรือสินทรัพย์ต่างๆนะครับในแบบฉบับของผมนะครับเพราะฉะนั้นหลายต่อหลายครั้งคุณอาจจะได้ยินแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินบ้าง อาจจะได้ยินเกี่ยวกับการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆที่ตัวผมลงทุนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่ผมไม่ได้ลงทุนผมก็จะไม่ได้พูดถึงสิ่งสิ่งนั้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผมจะพูดหุ้นรายตัวหรือว่าพูดเป็นหุ้นเป็นกลุ่มก็ตามทีขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน และผมมีข่าวดีนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ผมกำลังจะเปิดคลาสที่มีชื่อว่า ลงทุนหุ้นเด้งเจ๋งเป้งต่อชีวิตนะครับต้องบอกเลยว่าคลาสคลาสนี้เนี่ยผมตั้งใจทำให้กับคนที่เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่ในเรื่องของการลงทุน หรือคุณอาจจะเป็นมือเก่า แต่ว่าคุณยังไม่ได้รู้แนวทางที่ชัดเจนในการลงทุนด้วยเช่นเดียวกัน หรือใครก็ตามที่เรียกได้ว่าคุณก็มีทุนอยู่แล้ว แต่คุณไม่รู้นะว่าคุณจะเอาเงินของคุณไปลงทุนกับอะไรดีนะครับ คุณสามารถเข้ามาจอยในคลาสคลาสนี้ได้เลยนะครับ โดยพิมพ์คำว่าหุ้นเด้งที่ ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าคุณอยากจะฟังรายละเอียดของคลาสคลาสนี้ คุณสามารถไปติดตามในคลิปข้างบนที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วหวังเอาไว้อย่างยิ่งเลยนะครับว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับ ซึ่งในคลาสคลาสนี้ผมจะสอนเป็นรอบคลาสสดในเดือนกันยายน และแน่นอนถ้าใครจะเรียนรอบวิดีโอ คุณก็ไปรอเรียนในกลางเดือนตุลาคมได้เลยนะครับผมทักเข้ามาแล้วไปลุยกันในคลาสนะครับ เพราะในคลาสมีของแถมที่เรียกได้ว่าคุ้มกันสุดๆเลยสำหรับคนที่เรียนรอบสดนะครับ หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับผมย้อนกลับมาต่อนะว่าเรื่องที่คนส่วนใหญ่ผิดพลาดในเรื่องของการลงทุน ผมอยากจะบอกว่าหลายต่อหลายครั้งมันทำให้บางคนเจ็บปวดนึกออกไหมบางคนอาจจะรู้สึกโทษตัวเอง บางคนอาจจะรู้สึกขยาดกับการลงทุนประเภทนั้นๆ หรือทำให้คุณถอยออกจากการลงทุนตรงนั้นไปเลยก็มีใครเคยมีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นบ้างครับ พิมพ์คอมเมนต์แชร์กันเข้ามา เพราะตัวผมเองก็เคยเป็นหนึ่งคนที่มีโมเมนต์แบบนั้นเกิดขึ้นในชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายผมสามารถผ่านมันมาได้ เพราะจากสำนวนไทยที่เราพูดถึงเนี่ยแหละครับผม นั่นคือเจ็บแล้วจำเป็นคน แต่เจ็บแล้วทนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะคุณต้องไม่ลืมนะว่ามนุษย์เราเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาหรือเติบโตขึ้นในทุกๆวันได้ แต่วันนี้เนี่ยการที่คุณรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยสิ่งสำคัญคือคุณต้องถามตัวคุณเองว่าคุณได้รับบทเรียนอะไร หรือคุณเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้น เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย นั่นหมายความว่าคุณจะไม่สามารถพัฒนา คุณจะไม่สามารถต่อยอดความคิดที่คุณพลาดตรงนั้น และทำให้มันดีขึ้นได้ ดังนั้นถึงได้บอกว่าคุณต้องคอยถามตัวคุณเองว่าตกลงแล้วคุณเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้นเสมอนะครับ และแน่นอนครับสิ่งที่เราไม่ควรจะทำคือการผิดพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำๆโดยเด็ดขาด เพราะอย่างที่บอกการที่คุณผิดพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำๆแสดงว่าในความเป็นจริงความคิดของคุณที่เกิดความผิดพลาดตรงนั้น คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเลย แล้วความผิดพลาดนั้นยิ่งมันเกิดซ้ำมากเท่าไหร่หลายต่อหลายครั้งพอคุณรวมผลลัพธ์ของการขาดทุนหรือความผิดพลาดนั้น มันจะกลายเป็นว่าคุณจะเจ็บตัวมหาศาลเลยนะและสิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะแชร์กราฟหุ้นให้คุณได้เห็นแนวคิดสำคัญว่าจริงๆแล้วคุณไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องผิดพลาดซ้ำๆแล้วมันจะทำยังไงล่ะเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันเลยโอเคตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของ Set Index กันขึ้นมานะครับโดย Time Frame ที่ผมกำลังเปิดอยู่เนี่ยเป็น Time Frame มันนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะว่าถ้าคุณมาดูที่กราฟดีๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ากราฟมันมีช่วงที่มันดีดตัวขึ้นแล้วก็ร่วงลงมาดีดตัวขึ้นแล้วก็ร่วงลงมาดีดตัวขึ้นแล้วก็ร่วงลงมานะครับดีดตัวขึ้นอย่างนี้อีกแล้วแล้วก็ร่วงลงมาอีกแล้วดีดตัวขึ้นมายาวๆตรงนี้แล้วก็ร่วงลงมาจนล่าสุดดีดตัวขึ้นตรงนี้ครับร่วงลงมาและดีดตัวขึ้นมาอีกร่วงลงมาจนสถานการณ์ปัจจุบันมันเพิ่งดีดตัวขึ้นตอนนี้ทำท่ากำลังจะร่วงลงมาโดยแน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดว่าคุณมองรายละเอียดจากตรงนี้นะผมจะบอกว่าคุณจะสามารถเห็นว่าเฮ้ยหุ้นไทยเนี่ยมันดีดตัวขึ้นมารอบนี้นะ ห้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเห็นไหมไอ้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเกิดการย่อตัวลงมานะครับตรงนี้ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันย่อตัวลงมาตรงนี้อีกประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนะครับจากนั้นครับมันดีดตัวขึ้นมาอีกแล้วนะครับตรงนี้ครับขึ้นมายาวๆถึงตรงนี้แล้วกันอีก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะช็อตนี้แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับจากยอดตรงนี้โดยประมาณนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรอบแรกเราจะเห็นว่าร่วง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รอบที่สองร่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปต่ออีกนะครับจากตรงนี้ดีดตัวขึ้นมาอีก สองร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นในอดีตเนาะแล้วก็เกิดการย่อตัวลงมาตรงนี้นะครับยาวๆเลยนะครับอีกประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับจากนั้นเราจะเห็นว่ามีการดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับถึงบริเวณตรงนี้เนาะอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนะครับจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ดีดตัวขึ้นมาตรงนี้ก็เกิดการย่อตัวลงมาให้เราเห็นชัดๆนะครับตรงนี้อีกประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีเลขกลมๆไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นเราก็จะเห็นว่ายังมีการดีดตัวขึ้นนะจะเห็นว่ามันมีขึ้นมีลงอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงตรงนี้ครับขึ้นมาอีกประมาณ สองร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตีเลขกลมๆ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงตรงนี้เนาะแล้วก็แน่นอนที่สุดครับตรงนี้เกิดการย่อตัวลงมาครับอีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนั่นเองคุณจะเห็นว่ามันมีทั้งแบบโอกาสใหญ่โอกาสเล็กสลับกันไปนะแล้วก็จากยอดตรงนี้ดีดขึ้นมาอีกครับถึงตรงนี้นะครับสามร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะเห็นไหมแล้วก็มีการย่อตัวตรงนี้นะครับรอบเล็กๆนะครับถึงตรงนี้อีกประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตีไปเลขกลมๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ดีดขึ้นมาอีกแล้วครับอีกประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยเกิดการย่อตัวร่วงลงมาตรงนี้นะครับอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นเห็นไหมเออดูเหมือนว่ามันจะมีทั้งรอบเล็กรอบใหญ่รอบเล็กรอบใหญ่ปนๆกันไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ดีดตัวขึ้นมาอีกประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับก่อนจะเกิดการร่วงลงมาในรอบโควิดตรงนี้นะครับอีกประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตีเลขกลมๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยเกิดการดีดตัวขึ้นมาตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นแล้วนั่นเองแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดจริงๆเนี่ยก็คือร่วงลงมานะครับณตอนนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถ้าเราดูจากประวัติเนี่ยเราจะเห็นว่าการร่วงต่ำๆเนี่ยมันจะอยู่ราวๆ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเริ่มหนักๆหน่อยก็จะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยผมเลยมองภาพว่าถ้าเกิดตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเกิดร่วงลงมาสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นเนาะคุณอาจจะได้เห็นสักประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็คือตีสัก หนึ่งพันสองร้อย หนึ่พันสามร้อย โดยประมาณซึ่งผมมองว่าจุดๆนั้นเนี่ยโอ้โหมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับใครต่อใครหลายคนก็เป็นไปได้นะครับแต่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณดูจากภาพภาพนี้เราก็พูดได้อย่างชัดเจนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดที่มันขึ้นเนี่ยมันคือจุดที่ถ้าคุณเข้าไปคุณก็จะมีโอกาสทำกำไรจริงแต่วันนี้คุณอย่าลืมครับว่าการที่คุณจะได้กำไรเนี่ยมหาศาลเนี่ยคุณควรจะต้องเข้าไปรอหรือดักรอก่อนนั่นเองนะไม่ใช่ไปซื้อตอนที่หุ้นมันขึ้นไปแล้วนะครับเออหรือว่าถ้าเกิดหุ้นมันลงเนี่ยคุณก็ต้องใจเย็นๆครับค่อยๆรอรอการกลับตัวก่อนก็ได้นะเออพอกลับตัวปุ๊บคุณค่อยตัดสินใจซื้อตรงนั้นก็ยังไม่เสียหายนะครับหรืออาจจะใช้ทฤษฎีดาวมาประกอบก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับและแน่นอนครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณเรียนรู้จากภาพที่ตะกี้ผมพูดถึงเนาะภาพที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมา mapping เนี่ยสมมุติว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือชัวร์ครับบางคนบอกเฮ้ยเราไม่ได้ซื้อ SET Index แต่เราซื้อหุ้นรายตัวคุณลองมาดูครับถ้าสมมุติคุณลงทุนในกลุ่มที่เป็นหุ้นใหญ่นะแล้วมันอ้างอิงตามดัชนีเนี่ยหลักการมันก็จะคล้ายๆกันเลยเนาะคุณลองดูนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะตรงนี้ครับ SET Index ดีดขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าหุ้นตัวนี้ที่ผมยกขึ้นมาคือกสิกรไทยหรือ KBank นะก็มีการดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็เกิดการย่อลงเห็นไหมซึ่งจะเห็นว่าจุดมันใกล้ๆกันเลยนะจากนั้นเนี่ยก็ดีดตัวพุ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยย่อลงมาตรงนี้ดีดตัวขึ้นมาแล้วก็ค่อยย่อลงมาเห็นปะแล้วก็ตรงนี้ดีดตัวขึ้นมาสูงๆเลยนะครับของ KBank ตรงนี้แต่จะเห็นว่า Set Index เนี่ยมันขึ้นไปถึงจุดพีคก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้นะครับเกิดการย่อตัวลงมาซึ่งจะเห็นว่าก็ตรงกับจุด Set Index ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าตรงนี้ดีดขึ้นมาอีกแล้วนะครับแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับจะเห็นว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นจุดพอๆกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ดีดขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่า Set Index ฝั่งซ้ายก็จะขึ้นไปที่จุดพีคตรงแนวเส้นปะเหมือนกันนะครับแล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาสูงๆตรงนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายก็จะเป็นแนวพอๆกันเนาะแล้วก็ร่วงลงมาย่อแถวๆนี้ก็จะเห็นว่าร่วงลงมาในจุดพอๆกันอีกแล้วนะครับในฝั่งของ Set Index ฝั่งซ้ายแล้วก็ดีดขึ้นมาตรงนี้นั่นเองก่อนที่จะย่อลงมาจะเห็นว่าแนวเป็นแนวเดียวกันเลยนะจุดที่ผมชี้ระหว่างฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับคือขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันลงก็ลงเหมือนกันตรงนี้ก็เหมือนกันครับดีดขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้นะครับจุดต่ำสุดนะจะเห็นว่ามีการผ่านไปนิดหน่อยเนาะเอออาจจะมีการ delay เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ตรงนี้ดีดขึ้นมาที่จุดสูงสุดนะครับตอนนี้ร่วงทิศทางเดียวกันนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อหุ้น KBank เนี่ยมันชัดเจนมากๆครับไม่มีอะไรเลยคุณแค่ต้องรอให้หุ้นมันเกิดการร่วงลงมาก่อนนะครับเออแล้วแน่นอนที่สุดครับสมมติคุณมาเห็นว่าตรงเนี้ยเออมันมีการดีดตัวขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้เกิดขึ้นจังหวะที่ย่อลงมาตรงนี้เกิดขึ้นไม่มีอะไรเลยคุณอาจจะใช้ทฤษฎีดาวประกอบก็ได้นะครับซึ่งทฤษฎีดาวที่ผมพูดถึงตรงนี้คุณอาจจะมองว่านี่คือ low แรกของมันเนาะแล้วก็ตรงนี้มีการยก low เกิดขึ้นพอยก low เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่คุณสามารถทำได้คือจังหวะที่มีการยก low ตรงนี้เกิดขึ้นคุณอาจจะเข้าตรงจุด low ที่สองตรงนี้ก็ได้นะครับสมมติคุณมาเข้าตำแหน่งนี้นะตรงเส้นสีฟ้าที่ผม mark ซึ่งพอคุณเข้าปุ๊บเนี่ยแน่นอนที่สุดครับคุณจะมีโอกาสผมใช้คำว่าโอกาสนะโอกาสที่เงินของคุณนะครับจะโตขึ้นไปนะครับก็จากจุดนี้เนาะดีดขึ้นมาเอาแค่ตรงนี้ครับเบาๆครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นปะนี่คือแบบง่ายๆเลยแบบไม่ได้โลภอะไรเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณจะเห็นว่าหุ้นเกิดการร่วงลงมารอบนี้นะครับต่ำๆเลยนะครับตรงนี้ครับประมาณอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นซึ่งพอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นแถวๆนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมครับคุณก็ใจเย็นๆตรงนี้คุณให้เป็นใช้ทฤษฎีดาวเหมือนเดิมมองตรงนี้เป็น low นะครับ low ที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ยก low เกิดขึ้นนะครับเป็น low ที่สองณตำแหน่งนี้ก็ได้พอเกิด low ที่สองตรงนี้เกิดขึ้นนะครับคุณค่อยทำการเข้าซื้อที่ตำแหน่งนี้เป็นเส้นสีฟ้าที่ผม mark เอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันพอคุณซื้อตำแหน่งนี้นะครับคุณถือยาวมากครับรอบนี้แบบสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีโอกาสที่ทำให้เงินของคุณโตขึ้นมารอบนี้นะครับอีก สาม ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นปะนี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นนึกออกไหมก่อนที่หุ้นเนี่ยจะเกิดการย่อตัวนะครับร่วงลงมาแรงๆเลยนะครับตรงนี้อีกราวๆ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวตรง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับก่อนจะตัดสินใจเข้าเนี่ยพอมันร่วงแรงๆคุณก็ดูครับว่าการยกโลที่เกิดขึ้นมันไปยกตรงไหนนี่คือโลแรกนี่คือโลที่สองเกิดขึ้นคุณก็เข้ามาเข้าซื้อตรงตำแหน่งแถวๆโลที่สองนั่นเองซึ่งคุณอาจจะซื้อแถวๆตรงนี้เส้นสีฟ้าที่ผม mark เอาไว้ก็ได้พอคุณซื้อตำแหน่งเส้นสีฟ้าที่ผม mark เอาไว้คุณก็แค่ถือนะครับถือเอาไว้สักพักหนึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะมีโอกาสครับได้กำไรถึงประมาณแถวๆนี้เอาแค่แถวๆนี้พอนะครับไม่ต้องเยอะที่สุด สี่ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นก่อนที่หุ้นเนี่ยมันจะเกิดการร่วงลงมาตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันร่วงลงมาอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ short ตรงนี้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับพอ short ตรงนี้ที่ร่วงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ทำเหมือนเดิมครับตรงนี้ให้เป็น low ที่หนึ่งนะครับแล้วก็เกิดการยก low แถวๆนี้เกิดขึ้นคุณก็ทำการเข้าซื้อตอนที่มันเกิดการยก low เนาะสมมุติคุณเข้าซื้อแถวๆเส้นสีฟ้าที่ผม mark เอาไว้เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณก็จะมีโอกาสทำกำไรจากมันจะเห็นว่าเราไม่ได้ซื้อที่จุดต่ำสุดนะแต่แค่ให้คุณเห็นครับว่าเนี่ยมันมีโอกาสทำกำไรกับเงินของคุณจริงๆนะครับรอบนี้ก็จะเห็นว่าขึ้นไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้ก่อนที่มันจะร่วงลงมานะครับลองดูนะนี่อีกราวๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้ซึ่งแน่นอนครับตำแหน่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คุณก็ทำเหมือนเดิมครับนี่คือ low นะครับแล้วก็ตรงนี้เกิดการยก low ขึ้นมาคุณก็ทำการเข้าซื้อนะครับที่ตำแหน่งที่แถวๆ low ตรงนี้เนาะคุณอาจจะซื้อแถวๆบริเวณตรงนี้อ่ะละกันนะรอแท่งถัดไปเราค่อยซื้อก็ได้ซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณถือจากตำแหน่งที่ผม mark ตรงนี้คุณซื้อราคาเปิดก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมีโอกาสดีดตัวขึ้นมาอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมก่อนที่มันจะร่วงลงมานะครับจากที่ขึ้นไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นว่าร่วงลงมาได้ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ณตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเลยคุณก็แค่มองว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง low ที่เกิดขึ้นนะครับโดยเวลา low ที่ผมพูดถึงเนี่ยผมมองจากราคาปิดเนาะตำแหน่งนี้เป็นการยก low เกิดขึ้นคุณก็ทำการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับสมมุติซื้อตำแหน่งนี้เส้นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งพอคุณเข้าซื้อเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็กลายเป็นว่ารอบนี้จะมีโอกาสนะครับที่เงินของคุณจะโตขึ้นอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก่อนที่จะไปเจอสภาวะโควิดนะครับที่เรียกได้ว่าเกิดการร่วงลงมาแรงๆนะครับช็อตนี้นะอีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนช็อตโควิดก็เหมือนกันนะครับคุณอาจจะไม่ต้องซื้อจุดต่ำสุดก็ได้มองว่าตรงนี้เป็น low แล้วก็เกิดการยก low ที่บริเวณตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งคุณก็ไปทำการเข้าซื้อที่ตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือแบบง่ายๆสบายๆเลยนะไม่ได้แบบเน้นอะไรยุ่งยากซับซ้อนแค่ใช้ทฤษฎีดาวประกอบทฤษฎีเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รอจังหวะที่มันย่อตัวลงมาจะเห็นว่ารอบนี้ก็ขึ้นมาได้อีก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและแน่นอนครับสถานการณ์ปัจจุบันสำหรับผมผมก็มองว่านี่ครับมันเริ่มร่วงลงมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเกิดโอกาสเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นผมนะผมจะรอให้มันเจอจุดต่ำสุดแล้วก็ ยกโลเกิดขึ้นนะแล้วเราค่อยไปพิจารณาเข้าซื้อกันต่อไปก็ได้นะครับคุณสามารถเอาแนวคิดตรงนี้หรือว่าสิ่งที่ผมแชร์ตรงนี้เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการลงทุนของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าแน่นอนครับสิ่งที่คุณแค่ต้องทำคืออย่าทำในสิ่งที่เรียกได้ว่าคุณเจ็บแต่ละครั้งคุณก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยดังนั้นเนี่ยจากกราฟตะกี้ที่ผมแชร์ไปมันกลายเป็นว่าคุณสามารถเอาความเจ็บปวดที่อาจจะเคยเกิดความผิดพลาดในอดีตของคุณเอามาปรับใช้ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปลองทำกันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม